For the Good Health เพื่อสุขภาพที่ดี สารคดีเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพ ดำเนินการตามแนวนโยบายของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ประชาคมของมหาวิทยาลัย และประชาชนในชุมชนรอบข้าง เป็นประจำเดือนกินน้ำมะพร้าวได้หรือไม่ คุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะเคยทราบเกี่ยวกับเรื่องน้ำมะพร้าวกับประจำเดือน และความเชื่อที่มีสืบต่อกันมานานแล้วว่าเป็นประจำเดือนกินน้ำมะพร้าวได้หรือไม่ แล้วน้ำมะพร้าวจะทำให้ประจำเดือนเลื่อนได้จริงหรือ ถ้างั้นแล้วเรามาติดตามกันเลยนะคะ น้ำมะพร้าวประจำเดือนเป็นสิ่งที่สาวๆส่วนใหญ่เชื่อกันว่าเป็นของแสลงซึ่งกันและกัน เพราะมีความเชื่อกันมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่รุ่นคุณยายคุณทวดว่าเวลาเป็นประจำเดือนไม่ควรรับประทานน้ำมะพร้าวเด็ดขาดบ้างก็เพราะว่าจะทำให้ประจำเดือนเลื่อน หรือไม่ก็ทำให้ประจำเดือนที่ออกมาใสผิดปกติ หรือทำให้ประจำเดือนออกมากระปริบกระปรอย ผ่านทำให้สาวๆหลายคนหลีกเลี่ยงไม่ดื่มน้ำมะพร้าวในช่วงวันนั้นของเดือนกันไปซะหมด แต่เคยสงสัยกันไหมคะว่า ความเชื่อที่ได้ยินมานั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ และถ้าเป็นจริงสาเหตุคืออะไรกันแน่ อันที่จริงแล้วการห้ามดื่มน้ำมะพร้าวในช่วงมีประจำเดือนนั้น เป็นความเชื่อที่ยังไม่มีข้อพิสูจน์นะคะและยังไม่มีงานวิจัยใดยืนยันได้ว่าน้ำมะพร้าวทำให้เกิดผลกระทบกับการมีประจำเดือนเหมือนที่เคยได้ยินกัน ซึ่งเภสัชกรหญิงพรยุภาทันภัทรกุล เภสัชกรจากสถาบันจิตเวชศาสตร์ สมเด็จเจ้าพระยาได้เปิดเผยว่าที่มีความเชื่อเช่นนั้นก็เพราะในน้ำมะพร้าวมีส่วนประกอบของสารไฟโตเอสโตรเจน ซึ่งมีโครงสร้างคล้ายฮอร์โมนเอสโตรเจนในเพศหญิงนอกจากนี้ยังมีการศึกษาในหนูพบว่าการป้อนน้ำมะพร้าวให้หนูส่งผลทำให้น้ำหนักของมดลูกเพิ่มขึ้นและเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ผนังมดลูก แต่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับหนูทุกตัว จึงสรุปได้ว่าการดื่มน้ำมะพร้าวในช่วงมีประจำเดือนอาจจะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายได้ แต่ก็ไม่สามารถสรุปได้ว่าการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนนั้นจะทำให้เกิดการเพิ่มหรือลดการบีบตัวของมดลูกได้อย่างชัดเจนหรือสามารถยืนยันได้ว่าจะมีผลเหมือนกันทุกคนค่ะ อย่างไรก็ตามผลกระทบจากการดื่มน้ำมะพร้าวในช่วงมีประจำเดือนของผู้หญิงแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เพราะปริมาณที่ดื่มและปริมาณฮอร์โมนไฟโตเอสโตรเจนในน้ำมะพร้าวแต่ละลูกที่ต่างกัน เป็นตัวแปรที่สำคัญที่ทำให้การแสดงออกของอาการนั้นต่างกัน บางรายอาจจะปวดประจำเดือนมากขึ้นหรือน้อยลง หรือบางคนก็อาจจะมีประจำเดือนมาน้อยกว่าปกติก็เป็นได้นั่นก็ขึ้นอยู่กับการตอบสนองของฮอร์โมนไฟโตเอสโตรเจนในร่างกาย ทราบกันแบบนี้แล้วใครที่ชอบดื่มน้ำมะพร้าวก็คงจะเบาใจกันลงได้บ้างว่าอย่างน้อยในช่วงมีประจำเดือนก็สามารถจะดื่มน้ำมะพร้าวได้ตราบใดที่ไม่ดื่มมากจนเกินไปและก็ขออย่าเพิ่งโทษว่าการดื่มน้ำมะพร้าวจะทำให้เกิดความผิดปกติของประจำเดือนเพราะบางทีก็อาจจะเกิดจากความเปลี่ยนแปลงในร่างกายก็ได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์กระปุก ดอท คอม ติดตามสารคดีเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพ For the Good Health เพื่อสุขภาพที่ดีได้ใหม่ในครั้งต่อไปที่คลื่นวิทยุแห่งนี้ สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยแห่งสุขภาวะ